ก็สวัสดีด้วยนะครับ ก็ตอนนี้คุณอยู่กับรายการ SanTV นะครับ ตอนนี้ก็ อยู่กับ เกม Minecraft นะครับ ในโหมด Hardcore นะวันนี้เรา ก็เป็น part 2นะครับ แต่ว่าเป็นคืนที่3กัน โอ้โห ตื่นมาเจอนี่เลย นี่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  ดาบกูไม่มี เฮ้ย ล้อมก่อนล้อมก่อนล้อมก่อน เดี๋ยวมันระเบิดบ้านกู เดี๋ยวผมต้องงดคำหยาบบ้างละ พูดได้แต่มันต้องน้อยๆอะเนาะ โรยไม้เว้ย อุ้ยไม่แตก ยังไง โรยไม้ตีเอาตีเลย เฮ้ย ติดรู เมื่อไหร่มันจะตายเนี่ย เกือบอะนี่มาถึงบวกมอนเลยเนี่ยพาเนี่ย เอ้ยขวานจะพังแล้วดู ตายคนดีฮะ เก็บเวลไปฮะเดี๋ยวนะ ว่าต้องพกดาบแล้วว่ะ เจอมอนอะเงี้ย คืนนี้ผมว่าเราบวกมอนดีกว่านะ part อะไร part 2ละ ไอ part นั้นนับเป็น 1.5 นะผมตัดแบบชั่วคราว ผมเห็นแล้วผมเกะกะตานะ ค่าเซนโอ้มีอีกมาเก็บเวลกันเอา โอ้เนียนจังนะ เฮ้ยโอ้ยระเบิดครับไม่เป็นไรได้ดินน่ะ อ่ะระเบิดแต่ได้ดินน่ะ คือตีไม่ทันจริง ไป part นี้เดี๋ยวเราจะไปหาถ่านต่อนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมา บำรุงบ้านเดี๋ยวก่อน นี่มาก่อนนะครับที่ขุดนะครับ มืดมากอะคือมืดมากแล้วไม่มีถ่าน หายังไงก็หาไม่เจอที่ถ่านก็ ดูมืดๆไปแล้วกันเดี๋ยวเจอถ่านก็ แล้วก็ เราขุดชิวๆไปก่อนนะ ไปเจอดินว่ะ มีดินด้วย มันไม่เจอถ่านสักทีเนี่ย ไอของอื่นนี่มันหาง่ายมากเลยแต่ถ่านนี่หายากยาก ดินเราเอานี่ขุดเอาเนี่ย เดี๋ยวนี้มันจะเสื่อมสภาพเร็ว โอ้ตรงนี้นะครับที่ขุดดิน ดูดิมีแต่ไอ้กวดกวดดินดิน ทำไมมันเป็นเงี้ย ผมอยากเจอดันเจียนนะ ขุดไปก่อนนะครับ สาธุเลยนะขอเจอฐานเร็วๆ อย่างนี้ กวดเยอะมากเลยเดี๋ยวก่อน เยอะเกินไปแล้วได้เยอะมากกวดเนี่ย ขุดไปนะฮะ ที่ขุดนี่มันขุดช้ามากเลยเดี๋ยวค่อยไปคราฟทีหลัง ว่าเดี๋ยวผมขุดเป็นทางเดียวดีกว่านะเพราะว่าทางนั้นกวดเยอะมากเลย อ้าวแฟนทักมา เดี๋ยว ตอบช้าโดนด่านะเดี๋ยวก่อนผมทำไงดีอะ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปตอบแชทแป๊บนึงเนาะคัดแป๊บ มาแล้วเมื่อกี้ผมไปตอบ แชทมานะครับ เอาพังเฉยเลย ได้ไงวะขุดเพลินๆอยู่ดีๆก็พังไปก่อนไม้ก็ไม่มี สวยละขึ้นไปก่อนแล้วขุดมาลึกมากเลยดูดิ เดี๋ยวเราขึ้นไปตัดไม้กันนะครับโอ้โหดูดิเสียงน่ากลัว เสียงน่ากลัวมาก ไปตัดไม้กันเนาะ ตัดด้วยมือเลย เพราะว่าเดี๋ยวรวดไปคาบของเลยดีกว่า ตัดไม้เสร็จ ไอ้ต้นไม้นี้ ปลูกทดแทนนะ เนี่ยปลูกตรงนี้แม่งเลย ปลูกตรงนี้ปลูกทดแทนเลย แรกๆเราใช้มือแหละเราต้องใช้มือต่อไป แล้วเดี๋ยวเราก็ได้ไปคาบของแล้วไป ไม้นี่ เราจะเอาไม้ไปทำอะไรวะลืม ช่างมันเดี๋ยวเราคิดได้ ไปนู่นก่อน โอเคนะเดี๋ยวเอาไปครับ เอากดปิดเดี๋ยวก่อน ทีละอย่างเนาะ อันนี้ก่อนไม้นี่เก็บไปก่อนนะ ครับที่ขุดนะครับ ที่ขุดนี่ด้วยเจอกวดบ่อยมาก ขวานด้วยนะครับ ขวานไป แต่ตอนนี้ต้องขุดก่อนไงตัดเนี่ยทีหลัง ไม่เจอคือปัญหาคือมันไม่เจอ ถ่านสักทีนะ น่าเบื่อมากอะ มืดก็มืดดูดิ อะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราขุดแยกไปอีกทางแล้วกัน ไปไหนก็เดี๋ยวขวาซ้ายซ้ายดีไปซ้ายก่อนนะ ขุดลงไปผมว่าทางนี้น่าจะมีหินเยอะเดี๋ยวนั้นก็น่าจะเจอถ่านเองนะ ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็เล่นๆไปเดี๋ยวมันก็จะเจริญเองเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มเจริญนะดูดิได้ของเยอะแต่มันไม่เจริญกับถ่านนี่แหละนะหาถ่านไม่เจอที มันจะขุดๆไปนะมันมืดเอ้ยไม่กลัวเว้ยมีดาบอ่ะทำไมอ่ะ โอ้ทำไมมันไม่เจอถ่านสักทีวะ หาตั้งนานแล้วเนี่ย เสียงอะไรวะเสียงลาวาเปล่าขุดไปดีกว่าขุดไปต่อ เนี่ยเสียงดังแป๊บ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 เนี่ย เสียงลาวาเนี่ย ทางนี้แน่เลย เราไปดูดิ ขุดไปลามาไหลลาวาไหลมาทำไงวะ เนี่ยไม่เจอทางทีคุณผู้ชม ไม่ดีเลยอ่ะ เอ้ยนี่ไงเจอแล้วนี่เธอคือสิ่งที่ฉันตามหา มาเลยมาเลยเจอสักที ไม่แน่พัดคือผมเวลาผมทำนี่ผมอาจจะไม่นับเป็นคืนมาคืนนะอาจจะนับแล้วแต่อารมณ์อยากจบคลิปอะไรก็จบเลยวันนั้นประมาณนั้น นะ แต่ผมว่า part นี้น่าเอาสัก2 คืนเนาะ part นี้ part 2ต้อง2 คืนสิวะหรือเปล่าดูก่อน พูดมากแล้วกู พอได้ทีนี้ได้เยอะนะ เอ้ยมันจะหมดไหมวะไม่ได้ดิต้องเหลือไว้บ้าง ประมาณนี้นะ แค่นี้พอละเดี๋ยวเอาไอ้เนื้อซอมบี้เก็บนะ เราก็มีแสงสว่างที่มืดป่ะ ปักแสงแป๊บ เดี๋ยวขึ้นปักข้างบนเลยเนี่ยผมได้ยินเสียง ลาวาเนี่ยคือผมข้องใจมากเลยอยากไปอ่ะ สงสัยวันนี้เราคงต้องนอนในเมืองของเราแล้วนะครับท่านผู้ชม ว่าผมรู้สึกว่าโอ้โหค้างคาว โอ้โหมันยังเช้าอยู่เลยนี่หว่า ว่าเรานี่วันนี้เรา part นี้เราลุยดันไง น่าจะนอนในเหมืองนะดูก่อน ไม่รู้อะความคิดเราเปลี่ยนได้นะ ก็โอเคสว่างอยู่ไปลงไปขุดต่อดีกว่า มันจะพังละ เจอค้างคาวค้างคาวตีได้เนาะ มันกัดไหมวะ ตีซะเลยค้างคาวตายเอาตายไม่ได้อะไรเลย นะครับ ถ้าไม่มีบันไดนี่ลงลำบากมากดูหัวชนนี่ไงได้ยินเสียงปุ๊บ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 เดี๋ยวไม่ต้องขุดหาแล้วไปทางนี้แน่เลย ขุดลงไปเรื่อยอ่ะ เฮ้ยทำไมมันสิ้นเบสล็อกเร็วจังวะ โคตรเร็วดูดิ เดี๋ยวเรามาขุดหาเนี่ยแล้วกัน เดี๋ยวไอ้นี่จะแตกละ อ่ะปักไว้ เจอ bedrock ที่แรก เนี่ยมันจะตามเสียงปริศนาเนี่ยตอนเนี้ย อยู่ไหนวะ พังละพังดิ เดี๋ยวเราคราฟของแป๊บนึงเนาะ ลืมไปแล้วจะนอนไงวะ <laughs> ไม่มีเตียง ช่างมันช่างมัน เราคราฟตรงเนี้ย คืนนี้เราลุยๆนะกันเนาะไม่ต้องเล่นแบบนี้แหละ เล่นลุยๆ นะที่ขุดตีไม้ <laughs> ขุดต่อ จะไปให้ถึง โอ้โหเบนล็อกแล้วอ่ะดูดิ เร็วอ่ะ เร็วเกินไปไหม งั้นเราขุดขึ้นไปดีกว่าเผื่อเราจะทะลุไปทางนะที่เราขุดมา ขุดขึ้นนะฮะขุดขึ้นเขาไม่ได้ขุดลงวันนี้เรามาขุดขึ้นบ้าง ขี้เกียจเดินขึ้นทางเก่าแล้วขุดขึ้นบ้าง ปักไว้ข้างนี้เลย เจอเหล็กครับ จัดว่าเด็ดเลย เจอแล้วรวยว่ะเฮ้ยตั้งแต่ได้ฐานนี่ รวยมั่งคั่งมั่งมี ได้เยอะด้วย ได้เยอะเลยครับ จัดว่าเด็ดเลย เราตัดขึ้นไปต่อนะ เจอแล้วเหล็กใช้ได้เลย part นี้ นี่มันรวยนั่นแหละ ตรงนี้มันเป็นดินแล้ววะ คือนี่มันจะไปขึ้นที่ไหนนะมันจะไปขึ้นที่ตรงที่เราขุดมาเปล่า ตรงนี้น่าใกล้สุดพื้นละนะ เพราะมันเป็นดินแล้วนะครับ เดี๋ยวนะฐานนี่หว่า ฐานทำไงอะฐานก็ขุดดิ ได้เวลฮะ ได้ฐานด้วย ได้เยอะครับได้เยอะ โอ้ยมีว่ะดู เสียงผีเสียงผีไม่กลางคืนเนี่ยวะ จะได้ไปเอาเวลหน่อย มาเอ้ยมีอีกนี่ว่ะ โอ้แต่เพียบอะ ไปขึ้นต่อขึ้นต่อ ขึ้นไปสู่จุดสูงสุด นี่จะพังกันแล้วดูดิ เดี๋ยวปักไฟก่อน พังแล้วเดี๋ยวได้คราฟเยอะ อย่าเพิ่งพังตอนนี้นะอย่ารีบพังอย่ารีบพังไอ้ที่เมื่อกี้แหละให้รีบพัง ตอนนี้ต้องอย่ารีบ พังแล้วเนี่ยดู เอาเฮ้ยอึดเว้ย พังเลย ชมปุ๊บไม่ได้ฮะพังเลย ครับไป ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ตัดกันตัดก่อน ไปกันต่อเพื่อน รวยฮะรวยทรัพยากรวันนี้ part นี้แม่งเส้นทางเศรษฐีจริง part เนี่ย เดี๋ยว เราขึ้นง่ายไปต้องไปอีกทางเลยนะ หินเต็มไปเลยเราต้องสร้างบ้านให้มันเป็นสวนเป็นหินบ้างละ เหล็กเนี่ยนะครับนี่ไอรอนโอ้โหเจอ บานเลย อ๋อใช้ได้ บานนะถ้าเจอเพชรก็ดีดีวะ หิวแล้วเริ่มหิวเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน ในชีวิตจริงผมก็หิวอย่างเงี้ย มันได้เวลากินข้าวแล้ว 10:54 แล้ว ข้าวเกือบเที่ยง ข้าวเช้ากินแล้ว โอ้ อันนี้อาจจะดูมืดๆหน่อยนะครับ น่าใกล้ถึงพื้นดินละเพราะว่ามันเป็นดินแล้วเนาะ แต่มันไปโผล่เนี่ยวะกินไปกินกัน โอ้โหทีเดียวอิ่ม ขุดอย่างรวดเร็วเว้ย สรุปเราก็ยังไม่เจอดันเจียนสักทีนะผมอยากเจอมากเลยเมื่อกี้ได้ยินเสียงมันน้ำไหลอะลาวาไหลอะ เดี๋ยวสักวันเราจะไปให้ถึงให้เจอดัน แต่ตอนนี้ไม่ค่อยว่างตอนนี้ผมกำลังรีบๆอยู่แฟนมาต้องเอาใจหน่อยเอาใจ ดินต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวมันเป็นดินเดี๋ยวมันเป็นนี่เมื่อไหร่จะถึง แล้วเราขุดมานี่ลึกมากเลยนะ เราได้คราฟใหม่แล้วไอ้ที่ขุด ขุดไปครับชิว นานเวอร์ เอาเริ่มเป็นดินละอ่ะน่าสุดได้ละมั้ง โอ้ยังไม่สุดอีกวะ เอ้าอ๋อนี่มันเป็นอ๋อ เฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะหิมะ โอ้โหนี่เรามาไกลขนาดนี้เลยแล้วเนี่ย กลางค่ำกลางคืน โอ้โห เฮ้ย โอ้โหนี่กูขุดมาถึงนี่เลยเนี่ย โอเคครับถือว่า เรามีโปรเจกต์ของเราคือ โอ้โหมาละมาละตกใจเลย มึง นี่เลยไปเลย อ๋อเรามี เอามันก็ไม่ไกลมากนะเว้ยแต่มันก็ลึกนะ โอเค งั้นเราทำเหมืองแล้วกันนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ part นี้นะอาจจะเป็น part อื่น แต่เราต้องทำเหมืองละแบบว่า อะไรเราจะทางบกอย่างเดียวไม่ได้ต้องทางใต้ดินด้วย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอครับครับเดี๋ยวนะขอเอาเหล็กไปปลดปล่อยก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันไอ้น้อง อยากเจอพี่มากใช่ไหม ก่อนครับชุดเกาะเนาะเดี๋ยวค่อยครับเดี๋ยวก่อน เก็บของก่อนเก็บของ หิมะ เก็บให้หมดละเดี๋ยวอันนี้ยังไม่เก็บยังไม่เก็บ เก็บกรวดไปนะครับ เออว่ะเดี๋ยวก่อนต้องใช้นี่ ต้องเอานี่มาก่อนนะครับเดี๋ยวบ้านเรามืดน่ากลัว เนาะ แค่นี้พอละ เดี๋ยวเอาเหล็กมาทำชุดก่อน ครับนี่ เนี่ย เอ้ยเดี๋ยวก่อนผิดเฟล รอไป ทำหมวกก่อนเนาะ ได้หมวกแล้วหมวกกันน็อกเดี๋ยวจะน็อกถ้าออกไปเจอสเกเลตัน ขอตัดต้นไม้ขอตัดไม้ได้ปะ อุ้ยมาแล้ว <laughs> ต้องรักษาเนื้อรักษาตัว เอาคราฟที่ขุดใหม่แล้วกันเนี่ยเก็บก่อน ไว้ยามจำเป็นกันเนาะ ที่ขุดก็เอาหินไปก่อนนะครับเราเน้นแบบประหยัดไว้ก่อน เดี๋ยวรออีกหน่อยนึงเดี๋ยวเราเอากางเกงกันแล้วกัน เอากางเกงหรือเสื้อกันดีวะเดี๋ยว โอ้ช้าว่ะ เอาเก็บไว้บ้างนะเก็บไว้บ้างเรามีเยอะ เยอะมาก ไอ้ในการโอ้โห creeper มาหน้านี่เลย creeper หรือ slime วะ โอ้โห creeper ทำไมเนี่ย ซอมบี้เนี่ย เดี๋ยวดีวะ มันได้อย่างวะเนี่ย กางเกงกันดีกว่า นี่มันถุงเท้าว่ะ กางเกงทำไงวะ นี่มันก็หมวกเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเฮ้ย อ๋อเออทำชุดมันขาดอีกอัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาน้องเดี๋ยวมึงเจอกู กางเกงมาครับเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหตาย จบซีรีส์ ครับนะ คือ ซีรีส์นี้ต้องถูกยกเลิกเพียงเท่านี้นะครับ ผม ขออภัยท่านผู้ชมด้วยจริงๆมันตายแล้ว แล้วมันเป็นการจบที่เหี้ยมากเป็นการจบที่ผมไม่รู้ตัวผมประมาทเกินไป ก็คลิปนี้ก็สอนให้รู้ไว้ว่า เราจะทำอะไรนะครับเราก็ไม่ควรประมาทนะครับเราควรจะทำอะไรเนี่ยเราควรจะคิดนะครับเราอย่าไปประมาทไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ครับอย่างน้อยคลิปนี้ก็ ให้ข้อคิดแล้วกันนะครับ